สวัส
ดีค่ะวันนี้ก็ถึงจะทำสีเต้นระบำ
ว้าวทำยังไงบ้าง มีอะไรบ้างลูก
จุ่มลงไป
มีอะไรบ้างอ่ะเอาอุปกรณ์มาสิ มีอะไรบ้าง มีนม มี
น้ำถ้วยล้างจาน
น้ำยาล้างจาน แล้วก็
ก็
cotton bud
เต้นบะ
แล้วก็สีใช่ไหม
สี
อ้าวทำยังไงก่อน ใส่อะไรก่อนเอ่ย
ใส่นมก่อน
จับนมมาใส่ถาดเลย จับสองข้างลูกเดี๋ยวมันจะหก ค่อยๆนะ ว้าว เทใส่เลย เทใส่เลย เทใส่เยอะๆเลย ว้าว โอ้โห พอแล้ว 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 ทีนี้เอาอะไร เอาอะไรใส่ เอาวางไว้ที่เดิมลูก เอาวางไว้ที่เดิม เอาอะไรใส่อีก สี เอาสลิง จับสลิง ฉีดสลิงเสร็จแล้วสีไหนก่อน ดูดเลย สีอะไรนะ ดูสิสีอะไร โอ้ หยดใส่เลยลูก ว้าว ใส่สีอื่นด้วย ใส่สีอื่นด้วย สีอะไรเนาะ โอ้โห สีส้ม เอาสีอื่น สีอื่น สีอื่นใส่ด้วยลูก สีอื่นด้วยครับ
ต้องใส่คนนิดนึง
เอาคนนิดนึงเหรอลูก เอาสีอื่นด้วยสี สีแดงด้วย สีแดง สีแดงใส่ได้ยัง อ๋อ สีเหลืองหรือเปล่า โอ้ ผสมสีแล้ว
ต้องใส่คนนิดนึงูก่อน
สีชมพ เอาสีเขียว สีเขียวเหรอ สีเขียวเหรอ
มันสวยอยู่
สวยเหรอลูก
ไม่สวย ไม่สวยจัง
เอาปะ สีเขียวด้วยเหรอ เอาสีเขียว สีเขียว
ก็จะเป็นสีเขียว
โอ้ สีเขียวใส่ด้วย เอาวางเลยครับผมวางวางวางแล้วก็
ใส่คนนิดนึง
จุ่มสิ เอาอะไรจุ่ม
เอาน้ำยา
เอาวางก่อนครับ เอาวางก่อน cotton bud มี cotton bud เตรียม cotton bud ได้ยัง ใส่ cotton bud จุ่ม เอา cotton bud จุ่มเอาลูก cotton bud จุ่มเอาเลยครับ จุ่มเยอะๆเลย ว้าว เป็นได้ยัง เอาจุ่มวางไว้ จุ่มไว้ เฮ้ย เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว เอาจุ่มใส่อีกสิ
มันเต้นหรือยัง
เอาจุ่ม เอา cotton bud จุ่มลองดูสิ มันเต้นหรือยัง ใส่เยอะๆเลยลูก ว้าว เป็นยังไง โอ้โห ว้าว มันเต้นหรือยัง มันเต้นหรือยัง นี่ไง โอ้โห โอ้โห มันทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ โอ้โห เอาจุ่มใส่ไหมสิ โอ้เป็นจุ่มอย่างนั้นเหรอโอ้ว้าว เอาใส่น้ำยาล้างจานสิลูก ใส่น้ำยาล้างจาน ดูสิมันจะเต้นอีกไหม โอ้โหเป็นอย่างนั้นเหรอ เอาพอแล้วพอแล้วขอบคุณครับ วางก่อนวางก่อน
เดี๋ยวไป
ขอบคุณ
ไปหาแล้วครับ
ครับขอบคุณครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย